ยผมชื่อวายุ
ค่ะ
อเนกลาภเจริญนะฮะ
ว้าว ต่อไปนะถ้าฉันเป็นคู่กับคุณเนี่ย ฉันต้องสุขสบายอย่างแน่นอน
คุณนาลีศรีสุดโสภาอเนกลาภเจริญ
ว้าว ยิ่งใหญ่
ที่จะคอยห่วง
ตบมือหน่อย
ให้เธอควงคนอื่
เสียงปรบมือสักครั้งพี่น้อง
นทุกวันทุกคืนที่จะหยัดยืนเคียงกาย
ขอบคุณครับ
เพียงเธอคนเดียวให้เธอนั้นอยู่ใน ใจ
เขินอ่ะ
รักเธอคนเดียวรับรองไม่มีคนไหน ที่หนึ่งในใจ ไม่ให้ใครแทนได้หรอกนะ
บอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง ถ้าหากจริงจัง ดังคำที่เธอพูดมา ก็อยากจะขอให้รักเราอยู่คู่ฟ้า และหากวันใดที่รักเราสมปรารถนา อย่าให้เลิกลาพี่จงสัญญาสักที
พี่จะไม่ขอ
ว่าอะไร
แรมร้างห่างไกลแค่เธอเชื่อไหมหัวใจพี่ให้ คนนี้ ต้องใช้เวลาหลายปีน้องช่วยปราณีให้มีโอกาส แลกใจ
ไม่เคยจะคิดมอบรักให้ใครแบ่งปัน ประตูสวรรค์มีเธอและฉันข้างกายดวงใจผูกพันสองเรารักกัน ตลอดไป แค่ฉันมีเธอมอบใจเธอเชื่อไหม ให้เธอเชื่อใจ ให้ฉันดูแล ใจเธอ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลตัวราย และรางวัลด้านหน้าเวทีมอบไปกับ
ขอบคุณ
น้องเต๋านะครับ
ขอบคุณ บี พี Together นะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้อม บี พี Together ด้วยนะคะ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ๆขอบคุณพี่ด้อมทุกท่านเลยนะคะ
พี่จะไม่ขอ แรมรังห่างไกลแค่เธอเชื่อไหมหัวใจพี่ให้ คนนี้กว่าจะเจอ
ขอบคุณพี่ยังนะคะ
เธอต้องใช้เวลาหลายปี น้องช่วยปราณีให้มีโอกาสแลกใจ
เธอจะคิดมอบรักให้ใครแบ่งปัน
ออกอีก
ประตูสวรรค์มีเธอและฉันข้างกาย
ปอย
ดวงใจผูกพันสองเรารักกัน ตล ไปแค่ฉันมีเธอมอบใจเธอเชื่อไหม ให้เธอเชื่อใจให้ฉันดูแลใจเธอ
น้องจงเชื่อใจ
ขอบคุณนะคะ
ให้ฉัน ดูแล ใจ เธอ คุณไม่มีแฟนแน่นะ
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ห้ามหลอกเขานะเขาโสดอยู่นะเนี่ย
ตายแล้ว คนสวยคนสวยมาเจอกันก็
ขอรางวัลด้วย
เลยยิ่งโสดอยู่เลย หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดยื้อหัวใจ จะไปไหนมาไหนได้ควงแขนคงสงสารบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจว่างพี่เป็นชายที่หัวใจว่างคิดว่าเด็กน้องนาคิดทอดจังเนื้อกลอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันไหนเราปอยกับการรอคอยที่เพลย์บอยวันไม่น้อยเลยนะตั้งแต่ตัวน้อยเราต้องคอยโรยราจะจริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าใส่คำรักมาเปล่งภาษาเสียงเพลง
แม่น้องแม่น้องทั้งแม่น้องแม่น้องก็จะช่วยรักว่างมาได้ยังแจ่มแจ้งนี่คือเสียงร้องของสนามเองนี่คือเสียงร้องของสนามเองแต่ฟังบรรเลงเพื่อบอกรักแก้มไทย ช่วยปรบมือให้ทีแม่งามคำเพื่อเป็นกำลังใจ
อ้าวจะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนแต่แฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลพระเอกคนนี้รักน้องจริงเพียงใด ถ้าเจ็บแล้วก็มาสอนดาเมื่อไร ถ้าเจ็บแล้วก็มาสอนดาเมื่อไรแม่แม่จ้าใกล้ๆช่วยเปิดใจเป็นพยาน
หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงอยู่เหนือหัวใจ จะไปไหนเมื่อไหนได้ควงแขนคงสงสารบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างคิดว่าเดน้องนาคิดฮอดจังเนื้อกลอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันในเราบอยกับการรอคอยที่เพลย์บอยวันไม่น้อยเลยนะตั้งแต่ตัวน้อยเราต้องคอยโรยราจริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าเชื่อยังไงพวกผู้ชาย
อะไรได้
ผู้ชายที่ความรักมาเปล่งภาษาเสียงเพลง
แม่นกแม่ต้องอีกแม่นกแม่น้ำโปรดจงช่วยรับฟังว่ารักมันยังแจ่มแจ้งนี่คือเสียงร้องของศรรามนี่เองนี่คือเสียงร้องของศรรามนี่เองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักแก้มใส ช่วยปรบมือให้ที่แม่งามคำเพื่อเป็นกำลังใจ
เอ้าจะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนแฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลพระเอกคนนี้รามน้องเพียงใดถ้าเจ็บและก็พอสอนดาเมื่อไร ถ้าเจ็บและก็พอสอนดาเมื่อไรแม่จะใกล้ๆช่วยเปิดใจ เป็นพยาน ดูเหงาเนาะ เขาไม่มีคู่อย่างเรา มาค่ะ ฮือซุป
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เอ้า เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
ขอโทษนะครับคุณ อะไรของคุณครับเนี่ย